อ้าว <laughs> สวัสดีครับ ผมรองเค้ามูลคดีครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ ก็เป็นประจำในทุกๆวัน ผมจะต้องออกกำลังกาย เพราะต้องทำร่างกายของตัวเราให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ แต่หลายคนชอบถามผมว่าอายุ 75 ปีแล้วทำไมยังดูแข็งแรง สายตาก็ยังดี สมองก็ยังดี สุขภาพก็ยังดี พ่อทำยังไง <laughs> เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ขอออกกำลังกายเพิ่มอีกสักนิดนึง เพราะวันนี้พ่อมีต้องอ่านบทหนังเพื่อใช้พากย์หนังเรื่องใหม่ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อนะครับ เรียบเอ้ย ข้าก็บอกเองแล้ว ว่าเองเป็นหญิงเดียวที่ข้ารัก เองไม่น่าทำลายน้ำใจข้าอย่างนี้เลยเรียม เองทำข้าได้ลงคอได้ยังไง ว่าทำไมมันถึงทำกับข้าได้ถึงเพียงนี้ ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเนี่ย ผมก็ยังคงทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมแหละครับ ก็ยังมีงานแสดงเข้ามาอยู่หลายเรื่อง ส่วนงานพากย์เสียงก็ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆ ถึงตอนนี้ผมจะอายุ 75 ปีแล้ว แต่ผมก็ยังดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับ และยังคงรู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายผมยังฟิตเปรี้ยเหมือนเมื่อสมัยหนุ่มๆเลยครับ <laughs> เพราะผมมีเคล็ดลับครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง มาแล้วจ้าเธอจ๋า เอาหล่อๆนะ โอเค ขอบใจนะจ๊ะ <laughs> ผมว่าการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้สำหรับตัวผมนะฮะผมคิดว่าคือการหมั่นตรวจเช็คร่างกายตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอๆเพราะร่างกายของเราเนี่ยไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเองจริงไหมล่ะครับเพราะในสมัยก่อนเนี่ยผมทำงานหนักมากๆนะครับกินก็ไม่เป็นเวลานอนก็ไม่เป็นเวลาครับคือเรียกว่าใช้ร่างกายหนักมากๆก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรนะแต่สุดท้าย ร่างกายมันก็ไม่ไหวครับร่างกายไม่ไหวจนเกือบไม่มีรองเค้ามูลคดีที่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับ <laughs> อ้าว เรามาคุยกันต่อครับ คืออาการแรกที่ร่างกายผมส่งสัญญาณนะครับผมลุกจากที่นอนเพื่อจะเตรียมตัวไปทำงานมันมีอาการมึนหัวหน้ามืด บางวันถึงขนาดบ้านหมุนเลยนะครับแต่ก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไรมากนะ ก็ฝืนๆไป แต่พอนานเข้าผมก็รู้สึกได้เลยว่า ร่างกายผมกำลังมีปัญหานั่นแหละ เพราะทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายนั่งอ่านบทอยู่ดีๆตาก็เบลอสมองก็เบลอๆเวลาเดินมากๆหรือนั่งนานๆก็จะเริ่มปวดข้อเข่าปวดหลังปวดคอ และที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสุขภาพร่างกายผมแย่แล้วก็คือ วันนั้นบังเอิญผมไปถ่ายหนังอยู่กลางแดดครับแดดมันร้อนมากๆเลยด้วยความที่ร่างกายเราไม่ค่อยจะพร้อมอยู่แล้วแต่คิดว่าผมไม่เป็นไรนะ สุดท้ายร่างกายผมก็ไม่ไหวจริงๆ ผมหน้ามืดเป็นลมหมดสติกลางกองถ่ายเลยครับต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาล2 วันเต็มๆ คุณหมอบอกว่าดีนะที่มาทันถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะไม่รอด หมอบอกให้ผมหยุดทำกิจกรรมทุกอย่างเลยและที่มันพีคที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ หมอตรวจเจอเบาหวานความดันแล้วก็มีไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วย ระบบไหลเวียนของเลือดผมก็ไม่ปกติ จนทำให้ไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันทำให้ผมเป็นลมหมดสติไปครับ คุณหมอก็ยังแนะนำมาอีกนะครับ ว่าให้ผมเนี่ยพักผ่อนเยอะๆทานอาหารให้ครบ5 หมู่หาเวลาออกกำลังกายบ้างตอนนี้อายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆจะมาใช้ชีวิตใช้ร่างกายเหมือนสมัยหนุ่มๆมันไม่ได้แล้ว อยากให้ลองหาอาหารเสริมมากินดู ผมก็เลยให้ลูกสาวลองหาข้อมูล แล้วก็ถามเพื่อนๆที่สนิทกัน จนได้มาเจอกับน้ำดื่มสมุนไพรโพชงตัวนี้แหละครับโอ้โหพูดแล้วต้องดื่มสักนิดหนึ่ง <laughs> ร่างกายผมกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเพราะโพชงตัวนี้แหละครับเนี่ยดื่มก็ไม่ยากครับเนี่ยแค่นี้ปุ๊บ รสชาติก็ดีนะครับ <laughs> ตั้งแต่ผมได้ลองทานโพชง น้ำสมุนไพรและพฤกษชาติ 32 ชนิดตัวนี้ ผมทานประมาณ 10 ซีซีครับ คือร่างกายจะรู้สึกร้อนวูบ เหมือนกับมันเข้าไปปรับสมดุลในร่างกาย พอทานไปได้สักอาทิตย์ เอ๊ะ รู้สึกได้เลยว่าสดชื่นขึ้น สบายขึ้น อาการหน้ามืดบ้านหมุนไม่มีอีกแล้วครับ อาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังดีขึ้นมากๆ จนตอนนี้ผมก็ดื่มโพชงตัวนี้มาตลอด ทำให้ตอนนี้ลองเค้ามูลคดีในวัยที่ 75 ปี แข็งแรงได้ขนาดนี้ ก็เลยอยากจะแนะนำครับ ก็พบว่าเขามีอย.ถูกต้อง แล้วขายเข้าปีที่ 13 แล้ว คือถ้าเขาไม่ดีจริงและมีคุณภาพดี ไม่สามารถขายได้ยาวนานขนาดนี้หรอกครับ และที่ทำให้ผมทึ่งมากๆเลย ก็คือผู้ที่คิดค้นสูตรของน้ำดื่มสมุนไพรโพชง ท่านเป็นแม่ชีครับ ชื่อแม่ชีปรัตถา ซึ่งท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านอาหารมาก่อนที่ท่านจะออกบวช ท่านมีความมุ่งหวังให้ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยที่ร่างกายไม่เอื้ออำนวย ทั้งที่มีอาการภายในอย่างเช่น โรคเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรืออาการภายนอกอย่างปวดเมื่อยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ให้กลับมาใช้ชีวิตได้ดีขึ้น มีแรงทำงาน โพชง ได้รับรางวัลดีเด่น จากชีวจิตอวอร์ด 3 ปีซ้อนครับท่านผู้ชม แล้วก็ยังมีรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี 2020 อีกด้วยนะครับ ดีและปลอดภัย แถมยังมีรางวัลการันตีแบบนี้ ผมยิ่งมั่นใจ และความพิเศษของน้ำสมุนไพรโพชงคือ เขารวมเอาสมุนไพรถึง 32 ชนิด ที่มีประโยชน์กับร่างกายเอาไว้ด้วยกัน ในปริมาณที่พอเหมาะที่เด่นๆก็มีถั่งเช่าที่ช่วยบำรุงไต แก้อาการอ่อนเพลีย เห็ดหลินจือช่วยลดน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิตสูง โสมช่วยบำรุงการไหลเวียนของเลือด รักษาสมดุลของร่างกาย แล้วก็ตังกุยที่ช่วยบำรุงสมองแก้อาการหลงลืม พลูคาว ช่วยรักษาความสมดุลต่อร่างกายครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ ว่าน้ำดื่มสมุนไพรโพชงตัวนี้ดื่มง่ายมากๆ ตื่นมาตอนเช้าดื่ม 10 ซีซี และก่อนนอนดื่มอีก 10 ซีซี เขาจะมีแก้ววัดแบบนี้ไม่ยุ่งยากเลยครับผม และที่ชอบมากๆก็คือ รู้สึกว่าร่างกายมันสดชื่นมากครับ ไม่เหนื่อยง่าย ออกกำลังกายได้อย่างสบายมาก ความจำก็กลับมาดีขึ้น โอ้เดี๋ยวนี้ท่องบทแป๊บเดียวจำได้เลยครับ และที่สำคัญล่าสุด ผมเพิ่งไปตรวจสุขภาพประจำปีมาครับ น้ำตาลปกติ ความดันปกติ ไขมันลดลงมาก หมอยังตกใจ ถามว่าคุณลองไปทำอะไรมา โพชงตัวนี้แหละครับเคล็ดลับสุขภาพของผม ขอบคุณโพชงจริงๆครับ สำหรับน้ำดื่มสมุนไพรโพชงขวดนี้ ผมชอบมากๆครับ เพราะสรรพคุณของเขามีมากมาย แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่อยากดูแลตัวเอง ผู้ที่มีอาการอ่อนเพลียนอนไม่หลับรู้สึกไม่สดชื่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเรื้อรังหรือผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะพักฟื้น ผู้ป่วยหรือผู้ที่มีโอกาสเสี่ยงเกิดโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตคอเลสเตอรอลสูง ไม่ใช่แค่ผมนะครับที่ดื่มน้ำสมุนไพรโพชง ยังมีเพื่อนๆนักแสดงอีกหลายท่านที่เขาใช้จริงแล้วเห็นผลมายืนยันด้วยครับ
พอทานไปได้อีก1 เดือนเนี่ยค่ะไอ้เรื่องบ้านหมุนของเรานี่มันหายไปอาการเหล่านั้นจะไม่มีเลือดลมเราดีมีความสดชื่นมีความกระฉับกระเฉงมีความคล่องตัวขึ้นการใช้ชีวิตมันสดชื่นมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก
เหมียวก็จะรู้สึกเลยค่ะว่การนอนของเราเนี่ยมันนอนได้ลึกมากกว่าเดิม แล้วพอทานไปได้สักประมาณเดือนหนึ่งไม่เหนื่อยง่าย สมองก็ไม่ตื้อ รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ
โชคดีมากๆที่วันนั้นพอดีไปเปิดเจอ ตัวโพชงขวดนี้แหละค่ะ ทานได้สัปดาห์แรกๆเลย อาการปวดน้อยลงในขณะที่เรายังวิ่ง 10 กิโลเหมือนเดิม
แต่หลังจากดื่มนี่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองเกือบ2 อาทิตย์เจ็บหลังเริ่มหายแล้วไอ้ที่เดินแล้วเหนื่อยง่ายเนี่ยเริ่มหายแล้ว
และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเปิดใจให้น้ำสมุนไพรโพชงเนี่ยเข้าไปดูแลสุขภาพก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ เพราะทุกวันเนี่ยเราไม่รู้เลยจริงๆว่าโรคภัยมันจะมาหาเราเมื่อไหร่ไหนจะโควิดที่กำลังระบาดอย่างหนักในตอนนี้ แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยถ้าติดโควิดเนี่ยอาการมันจะหนักมากๆครับ ผมก็เลยอยากให้ดูแลสุขภาพกัน แล้วก็อยากให้ทุกท่านบำรุงร่างกายด้วยน้ำสมุนไพรโพชงขวดนี้ครับนี่ครับโพชงขวดนี้ราคาก็ไม่แพงแล้วก็คุ้มค่าสุดๆครับ มาพร้อมกับสิทธิพิเศษน้ำสมุนไพรโพชง1ขวดขนาด980 ml ทานได้1เดือนจากราคาขวดละ 1,850 บาทซื้อ1ขวดใหญ่แถม1ขวดเล็กขนาด250 ml มูลค่า680 บาท จากราคาเต็ม 2,530 บาทแต่คุณจ่ายเพียง 1,500 บาทเท่านั้นโทรมาเลยนะครับแค่50สายเท่านั้นที่เบอร์ 02-157-8933 ย้ำนะครับแค่50สายเท่านั้น โทร 02-157-8933 ครับแล้วคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีเหมือนรองเค้ามูลคดี ด้วย โพชงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร32ชนิด อยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆนะครับ